สวัสดีทุกคนกันอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็ เล่นมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ จะเป็นภารกิจเนาะนี่เลยนะครับ เป็นภารกิจที่ผมบอกนะครับว่าผมจะขอเติมอันนึงนะครับ คือภารกิจอันนี้นะครับ เพราะว่าผมแบบ อยากลุ้นตัวละครพิเศษก็คือภารกิจอันนี้แหละนะครับ อยากลุ้นอันนี้นะครับอ่ะโอเคนะครับ ผมก็เป็น ID เมื่อตอนที่ผมลงคลิปเลยนะครับ ก็คือ ID เริ่มเล่นใหม่ของผมนะครับ ที่มีเอมิเลียกับเลมนะครับ ตอนนี้ก็เลเวล 45 แล้วนะครับ แล้วก็จะเป็น มีเพชรอยู่ 999 เลขสวยพอดีเลย เดี๋ยวมาลุ้นโยมิกันจะได้หรือเปล่านะฮะอ่ะโอเคนะครับ ก็ขอพูดก่อนเลยนะครับ ก็คือผมเนี่ย รู้สึกว่าตัวเองแบบ โชคดีมาเล่นในช่วงที่แบบมันเป็น bug เอมิเลียพอดีไม่ใช่ bug เนาะเห็นคนบอกพลังแฝงนะครับ เป็นพลังแฝงของเอมิเลียพอดี แล้วมันทำให้อะไรอะไรมันง่ายนะครับ แล้วผมมาเล่นช่วงใกล้คริสต์มาสอีกนะเดือนหน้าก็พฤศจินะฮะใช่ไหม เดือนหน้าก็คือเดือนพฤศจิต่อไปก็ธันวาผมรอประมาณเดือน2เดือนก็เกียร์คริสต์มาสมา ก็มีเกียร์ใช้เดือนคริสต์มาสแน่นอนถ้าคริสต์มาสมา ก็รู้สึกว่ามาเล่นในช่วงเวลาที่มันค่อนข้างโอเคเลยนะครับ ก็รู้สึกตัวเองดีเหมือนกันนะครับอ่ะโอเคนะครับ เดี๋ยว โอเคเดี๋ยวอัพไปก่อนนะฮะปึ๊บ ไปเดี๋ยวเรามาเปิดกันนะครับ ผมเหลือภารกิจอีกอันหนึ่งก็คืออัพให้เป็นเลเวล5เพราะว่าวันนี้มันมีคูณ2นะครับ คือเป็นคูณ2อุปกรณ์นะครับ ผมจะอัพอันไหน5ดีอะ ไม่เอาแล้วกันเอาอันนี้แหละนะฮะ เอาง่ายๆนะครับ ให้มันเป็นเวล5ไปเนาะ อ่ะโอเคนะครับ เสียไปอันนึงไม่เป็นไรนะครับ มานะครับ เดี๋ยวมาเปิดกันนะครับ ว่าจะได้อะไรนะฮะ อ่ะตอนนี้ M40 M49 นะฮะ M4 ใช่ไหม45เหรออ่ะ Master 45 เดี๋ยวผมไปไล่เก็บเวลมาแล้วผมจะรวมในคลิปเดียวกันเลยนะครับ เดี๋ยวตัดรวมให้นะฮะว่ามันอะไรประมาณไหน อันนี้คือวันที่1นะ วันที่1ย้ำก่อนว่านี่คือวันที่1นะครับ วันที่1เดี๋ยวผมจะตัดแล้วบอกว่ามันวันที่เท่าไหร่ที่ผมเล่น ID นี้มา นี่คือวันแรกนะครับผมอ่ะก็เดี๋ยวอันนี้ login 7วันค่อยว่ากันเนาะรับมาก่อนเลย โอ้ผมไม่อยากรับเลยมันเพชรมันหายอ่ะไม่เป็นไรถือว่า999แล้วโอเค รับมา อ่ะโอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นกระป๋องนะครับกระป๋องก็คือ EXP นั่นเอง อันนี้คือไฮไลท์หลักเราไว้ค่อยเปิดมาเปิดอุปกรณ์แบบสุ่มกันก่อน อะไร เอ้ยมงกุฎนะฮะของเทพีโคนี่นะฮะ อัตราการหลบ skill ความเร็วในการเคลื่อนที่ไม่รู้ว่าดีหรือเปล่าไม่ค่อยดีหรอกมั้ง <laughs> อ่ะโอเคอันนี้อะไรนะครับหีบเลียวนาดแบบสุ่มได้อะไรเอ่ยปึ๊บ โอ้ย8ดาวฟ้านะฮะอ่ะได้อยู่นะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูไฮไลท์กันนะครับ <laughs> เพื่อจะได้อะไร ผมอยากได้โยมินะฮะโยมิออกโยมิ โยมิ โยมิ โยมิโยมิโยมิเฮ้ย ได้ได้ไงอ่ะ เฮ้ย มันโหดใช่ไหมทุกคนแต่ผมว่ามันดีอ่ะใช่ไหมเฮ้ย เฮ้ย ได้ตัวที่ตัวเองอยากได้ด้วยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยว <laughs> คือตอนนี้คืองงอยู่ไงตอนนี้งงอยู่นะฮะงงเลยอ่ะงงเลยตอนนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูดิ เฮ้ยอยู่มีจริงๆ ขัดขวางการฟื้นฟูพลังชีวิตต่อเนื่องของศัตรูนะครับทำให้ศัตรูชะงัก5วิสร้างความเสียหาย 3,600 นะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสร้างบาเรียนะฮะ5วิเพิ่มพลังโจมตีด้วยโอ้โหเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่อีก <laughs> คลิปนี้ได้แบบโอ้โหอ่ะโอเคเดี๋ยวก่อนไปนะครับเดี๋ยวพามาดูกันก่อนว่ามีอะไรบ้างนะครับผม ก็ stage หลักตอนนี้เคลียร์ไปได้นิดหน่อยนะครับเดี๋ยวผมไปนั่งเคลียร์ที่หลังนะครับตอนนี้ก็ <laughs> ด่าน37นะฮะผมขี้เกียจเล่นอ่ะคือเนี่ยมันต้องมานั่งเคลียร์อย่างเงี้ยนะฮะมันเหนื่อยแล้วกว่าจะไปถึงด่าน400ก็โอ้โหประมาณ 5-6 ชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะนั่งเคลียร์อะไรเงี้ยแล้วคือแบบมันไม่เหมือนตอนแรกไงตอนแรกผมมีไฟไงมันก็นั่งเล่นได้แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยมีไฟละผมเหนื่อยนะครับผมก็เลยนี่แล้วก็จะมีกิจกรรมเชิญเพื่อนที่ยังไม่ได้ทำนะครับเหมือนเดิมนะฮะก็ ไม่รู้อ่ะอีกอย่างหนึ่งเลยที่ผมแนะนำนะครับคือกิล บอกเลยว่ากิลนี่คือต้อง มีนะครับแล้วผมบังเอิญได้เข้ากิลที่เขาโหดพอดีและเอาเพื่อนตรงเนี้ยไปช่วยนะครับเลยทำให้ผมแบบเลเวลขึ้นไวมากผมใช้เวลาเล่นแค่ชั่วโมงกว่าๆเองนะฮะเนี่ยผมเอาเพื่อนไปนั่งไต่อันเนี้ยหมดเลยนะฮะกะโหลกเนี่ยผมเคลียร์หมดเลยได้เพื่อนเลเวลโหดๆไปช่วยนะครับผมอ่ะโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้เจอกันนะครับเดี๋ยวผมจะเอามา รวมๆกันนะครับแล้วก็ทีเดียวนะครับก็จะเห็นเป็นเวล45อาจจะเห็นชุดผมเปลี่ยนนะครับเลเวลเปลี่ยนเพชรเปลี่ยนอะไรเปลี่ยนก็เพราะว่าผมเอามารวมกันนะอ่ะโอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมโอเคนะครับผมก็อันนี้จะเป็นคลิปต่อก็คือวันที่2นะครับเพราะว่าวันแรกผมได้อัดไว้แล้วนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นวันที่2นะครับซึ่งสามารถดูได้จากการล็อกอินเนาะ Festival 7 Day นะครับ Festival นะฮะก็ วันที่3มันยังไม่ปลดล็อกนะฮะก็คือ4ทุ่มเนี่ยมันจะเป็นวันที่3นะครับแต่อันนี้คือวันที่2นะวันที่2ผมจะมาอัปเดตว่า ID เนี่ย ID สมัครใหม่เนี่ยนะครับที่เริ่มเล่นใหม่เนี่ยเอมิเลียกับเลมเนี่ย ทำอะไรไปบ้างนะฮะก่อนอื่นเลยนะฮะก่อนที่จะบอกว่าทำอะไรไปบ้างนะครับมาดูกิลก่อนเลยโดนเตะออกจากกิลนะฮะ โดนเตะออกจากกิลนะครับก็เข้าใจแหละเราไปเข้ากิลที่มันแบบ อันดับมันดีๆนะครับอันดับมันดีแล้วก็แบบมันก็เลยต้องเตะออกเพราะเรายังไม่เก่งไงนะฮะก็โดนเตะไปแล้วนะครับก็เลยทำให้เสียเวลาไอ้ตรงแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเสียเวลาไอ้ตรงที่มันเตะแล้วมันต้องขอเข้ากิลใหม่อ่ะผมก็เลยมันต้องมานั่งรอแบบช่วยเหลือสมาชิกกิลใหม่อีกรอบหนึ่งนะฮะก็แบบค่อนข้างเสียเวลาตรงนี้แต่ไม่เป็นไรนะฮะเราทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ วันที่2นะครับผมทำอะไรไปบ้างนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมจะอัพห้องทดลองนะครับก็คือเนี่ยผมจะอัพห้องผลิตวัตถุดิบเนี่ยให้ได้เวล6ก่อนนะครับเพราะว่าผมจะผลิตรูนผู้ล้างแค้น2อันจริงๆแล้วไม่ต้องรีบก็ได้นะครับแต่ผมเล่นมาหลาย ID ผมรู้สึกว่าอยากให้มันเสร็จเลยก็คือภารกิจอันที่3เนี่ยที่ผลิตรูนแห่งล้างผู้ล้างแค้น5ชิ้นนะครับ มันจะได้รับไปให้หมดเลยนะครับวันที่3จะได้ไม่ต้องมานั่งรอนะครับและในส่วนต่อไปนะครับผมก็จะอัพอันเนี้ยให้ได้เวลเยอะๆนะครับเวลเยอะๆเลยนะครับแล้วก็ ขนนกนะครับขนนกหายไปไหนหมดนะฮะคือผมใช้ขนนกไวเพราะว่าผมเอาขนนกไปฟาร์มจุตินะฮะเพื่อที่จะมารอทำเอมิเลียนะครับเป็น hyper นะครับถามว่าทำไมนะครับนี่จุตินะครับที่ผมไปฟาร์มมาก็มีแฟรงค์มีแฮมอสมีหลุยนะฮะตอนนี้นะฮะแล้วก็มีบาวโยมินะครับเดี๋ยวจะมาปั้นด้วยนะฮะเดี๋ยวขึ้นมาก่อนเลยนะฮะอ่ะ โอเคนะครับผมก็ตอนนี้ ID นะครับมี เอมิเลียเลมและก็บาวโยมินะครับ3ตัวด้วยกันเดี๋ยวเอานี้ออกไปก่อนนะฮะ อ่ะนะครับก็เอากบแดงยัดไปเลยนะครับตอนแรกกะว่าจะยังไม่ทำแต่ทำไปเลยเดี๋ยวเผื่ออนาคตยังไงผมก็ว่าได้ปั้นอยู่แล้วเพราะว่า skill ค่อนข้างที่จะจำเป็นนะครับ skill hyper นะฮะ skill hyper ถูกละ skill hyper ค่อนข้างที่จะจำเป็นเพิ่มความเร็วให้ทีมนะครับแล้วก็เพิ่มอะไรสักอย่างเพิ่ม damage เนาะโจมตีธรรมดาน่าจะ เอมิเลียน่าจะ combo อยู่นะฮะเพราะเอมิเลียมี buff cri อยู่ตีธรรมดาเนาะอ่ะโอเคนะครับก็จะเป็นเอมิเลียเลมและก็โยมินะครับอย่างที่เราสุ่มกันได้ตอนแรกมาเลยนะฮะซึ่งอาจจะไม่ใช่ตัวละครที่ดีที่สุดนะครับแต่ผมก็อยากได้ตัวนี้เพราะว่าผมต้องการ buff วิ่งไวนั่นเองนะครับผมอ่ะ มาส่วน stage หลักนะครับอัปเดตเป็นขั้นๆเนาะ stage หลักก็ตอนนี้นะครับวันที่2นะผมเคลียร์มา387แล้วนะครับด่านที่387แล้วผมพักไว้เท่านี้ก่อนเพราะว่ามันยากค่อนข้างยากและเสียเวลาในการเล่นนานนะฮะก็เลยเดี๋ยวไว้รอเรามีของเดี๋ยวค่อยมาไต่กันต่อเอาไว้คร่าวๆก่อนด่าน300กว่านะครับแล้ว ทำไมผมถึงแบบหลายคนอาจจะงงว่าทำไมผมถึงแบบเวลไวนะครับเพราะว่ามันจะเป็น buff สัปดาห์นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้นะใครที่เห็นแล้วแบบไม่รู้ว่าจะดูยังไงก็ cap ไว้นะครับมันเป็น buff สัปดาห์เนาะก็คือ วันจันทร์เนี่ยนะครับจะได้เพิ่มอุปกรณ์2เท่านะครับก็คือวันแรกที่ผมเล่น ID เนี่ยผมก็อัพอุปกรณ์ max ไปเลยนะฮะเนี่ยเห็นไหมผมอัพเสื้อนี้ทางเกมแจกนะฮะเสื้อโค้ทแห่งความมืดเนี่ยทุกคนมีทางเกมแจกและยิ่งเริ่มกับเอมิเลียเอามาใส่เอมิเลียแรงแน่นอนนะฮะแล้วก็อันนี้ผมก็ได้มาจากการที่ผมไปสุ่มไอ้นี่นะครับไอ้แพ็ค เริ่มต้นนะครับได้มาก็อัพเพราะว่าผมต้องการความเร็วเคลื่อนที่นะครับเพื่อมันจะได้เคลื่อนที่ไปตีป้อม stage หลักไวๆก็เลยอัพมานะครับประมาณนี้ส่วนตัวอื่นผมก็ไม่ได้ใส่อะไรเลยก็เป็นปกติไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับแล้ว ในส่วนต่อไปก็คือที่เวลมันขึ้นไวนะครับ2วันได้เวล90จริงๆแล้วมันสามารถยูได้แต่ขนนกไม่พอผมดันเอาขนนกไปฟาร์มจุติเพลินหมดเลยนะฮะก็ได้เวล90เพราะว่ามันเป็นวันอังคารวันอังคารมันจะคูณเวล2เท่านะครับวันพุธจะเป็นเหรียญ2เท่าวันพฤหัสก็จะเป็นสมบัตินะครับ น่าจะ2เท่าละมั้งนะครับแล้วส่วนวันศุกร์ก็จะเป็นเพิ่ม ranger เสาร์อาทิตย์ก็คือจะเพิ่มทั้งหมดเลยนะครับจันทร์ถึงศุกร์เนี่ยก็คือเพิ่ม2เท่าหมดเลยเสาร์อาทิตย์นะครับก็พยายามจำนะพยายามจำเพราะว่ามันค่อนข้างมีผลนะเวลาเราไปอัพที่มันเป็น buff เนี่ยมันจะได้ไม่เปลืองอุปกรณ์และเราไปเล่นเก็บเวลวันที่มันมี buff มันจะได้เวลขึ้นไววันไหนที่มัน buff เงินก็ไปเล่นฟาร์มเงินเยอะแน่นอนนะครับก็พยายามจำกันนิดนึงนะครับถ้าไม่จำก็เปิด cap รูปก็มาดูว่าเอ้ยวันไหนมันอะไรยังไงนะครับอ่ะ มาในส่วนต่อไปนะครับก็คือจะเป็น PVP นะครับ PVP ผมก็ยังไม่เคลียร์เยอะนะครับสำหรับวันที่2ผมเอาแค่เสร็จภารกิจก่อนเดี๋ยวพอเราทำ เอมิเลียนะครับเป็น hyper แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปไต่ PVP ต่อนะครับก็คือจะไปไต่ให้ได้สูงที่สุดนะครับกะว่าจะไม่เอาก็คือไต่ได้แค่ไหนเอาแค่นั้นนะครับเพราะว่าผมคงไม่ปั้นเอมิเลียถึง240แล้วมันไม่น่าทันแล้วนะฮะเพราะว่ากว่าจะได้240มันต้องเอาเพชรไปสุ่มนะครับกาชาแล้วเพื่อไปนั่งเอา point เนี่ยไปแลกเป็นเปิดกบเพื่อให้มันได้กบ hyper เพิ่มมาแต่ผมน่าจะไม่ทันละก็เอาแค่เป็น hyper ไปก่อนเอาแค่ไหนแค่นั้นนะครับ แล้วก็ส่วนภารกิจก็เดี๋ยวค่อยทำกันก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่2นะก็จะมีประมาณนี้หอคอยก็นิดหน่อยนะครับหอคอยก็เล็กน้อยนะครับนี่ประมาณเวลมันก็ เคลียร์ปกติ2วันก็ได้แค่6ด่านเท่านั้นแหละนะครับมันวันละ3ไม้เนาะอ่ะโอเคก็น่าจะมีเท่านี้นะครับวันที่2เดี๋ยวไปเจอกันวันที่3นะครับว่าจะเปลี่ยนแปลงอะไรกันไปเยอะขนาดไหนนะครับไว้เจอกันบ๊ายบาย โอเคนะครับผมก็สวัสดีทุกคนกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นวันที่3นะครับเป็นวันที่3ของ ID นี่เลยนะครับที่เพิ่งมาเริ่มเล่นนะครับก็ มาอัปเดตนะครับตอนนี้มีเพชรอยู่ 2,800 นะครับมีนะครับก็คือเชิญเพื่อนรับไปแล้ว100เพชรเรียบร้อยนะครับก็คือ3วันเรียบร้อยนะครับแล้วส่วนตั๋วนะครับก็จะมีอยู่91ใบนะครับ พูดน้ำลายกระเด็นนะฮะก็อยู่กันในชุดนักศึกษานะครับพอดีเพิ่งกลับมาจากมหาลัยนะครับรีบมาอัดคลิปเลยยังไม่ทันเปลี่ยนเสื้อเลยนะครับมา โอเคนะครับก็ตอนนี้ยังไม่มีอะไรมากนะครับก็จะเป็นเอมิเลียเลมแล้วก็โยมิที่ max 3ตัวณตอนนี้นะครับภารกิจก็ถือว่าเคลียร์อย่างที่ผมบอกนะครับว่าถ้าใครไม่ได้วางแผนไว้เนี่ยไอผลิต rune แห่งผู้ล้างแค้นเนี่ยจะไม่เสร็จภายในวันที่3หรอกถ้าไม่ได้วางแผนไว้ก่อนนะครับถ้าวางแผนไว้เนี่ยมันจะเสร็จภายในวันที่3เลยคือเราผลิตไว้ก่อนอะไรประมาณนี้นะครับอันนี้ก็เสร็จละเหลือนี้กับ อันนี้นะครับเหลือวันที่6กับวันที่7นะครับ ก็คือจะเป็นภารกิจ โจมตี guild war 2ครั้งต้องไปหากิลที่เขา raid guild เนาะ guild war แล้วก็เข้าร่วม guild raid 8ครั้ง PVP 20 ครั้งนะครับผมเนาะอ่ะ โอเคนะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับสำหรับวันที่3นะครับ ส่วนด่านก็ปกติเลยนะครับ ด่านก็ยังอยู่ด่านเท่าเดิมนะครับ ด่านเท่าเดิมนะครับ ก็ตอนนี้ผมวางแผนว่าจะยังไงต่อก็คือ มันจะให้รับวันที่ 4 กับวันที่5เนี่ยนะครับ จะเป็นวัตถุดิบนะครับ 4 ดาวนะครับ กับ 5 ดาวเนี่ย พอเราได้มาปุ๊บใช่ไหมผมจะเอาไปขึ้นเอมิเลียนะครับ เป็น ultra ก่อนนะครับ พอขึ้นเอมิเลียเป็น ultra เสร็จปุ๊บนะครับ ผมจะ เปลี่ยนเป็น hyper นะครับ ถามว่าทำไมนะครับ เพราะว่า มันจะหมดเดือนนี้แล้วนะครับสำหรับของเอมิเลีย ผมอยากจะใช้เขาเรียกว่าอะไรพลังแฝงของเอมิเลียเนี่ยเล่นไปก่อนนะครับ เพราะว่ามันจะได้แบบ มันจะได้ช่วยเราได้ช่วงต้นเผื่อมันไปเดือนหน้าแล้วแบบพลังแฝงหายนะครับ แล้วก็ buff ของเอมิเลียหมดนะครับเนี่ย buff ตรงนี้หมดนะครับ ก็อาจจะแบบไม่โหดแล้วไม่แรงแล้วนะครับ ก็ เลยคิดว่าจะเอาแค่เวล140เนี่ยขึ้น hyper ไปก่อนนะครับ ก็จะเอาเอมิเลียเป็นตัวแรกเลยนะครับ หลายๆคนถามนะครับ หลายๆคลิปนะฮะไม่ใช่ในคอมเมนต์กับคนถามว่าเริ่มต้นเนี่ยควรเอาอะไรดีนะครับ ผมก็ให้เป็นเอมิเลียเริ่มต้นนะครับ ควรมี แล้วก็มีหลายคนนะครับที่เริ่มเล่นใหม่พร้อมกับผมนะครับ ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราเล่นไปด้วยกันเลยนะฮะผมก็จะเล่นประมาณนี้นะ ผมไม่รู้ว่าคนที่เล่นพร้อมผมเนี่ยเขาเล่นประมาณไหนก็คอมเมนต์บอกไว้ได้นะครับ ว่าเล่นประมาณไหนนะครับผมอ่ะก็น่าจะมีประมาณนี้ในการอัปเดตนะครับ ส่วนเรื่อง ห้องทดลองนะครับ ผมก็กำลังผลิตวัตถุดิบอยู่นะครับเนี่ยอย่างอันเนี้ยผมผลิตมาก่อนเลยเพราะว่าผมจะขึ้นให้เป็น ultra นะครับถามว่าทำไมผมถึงแบบไม่ขึ้นให้มันเป็น hyper ไปเลย ไม่ต้องขึ้นให้เป็น ultra นะครับเพราะว่ามันใช้งบเยอะเกินนะครับสำหรับพวก stat พวกจุติอะไรพวกเนี้ยมันใช้เยอะเกินไปนะครับอ่ะดูนะฮะอ่ะอย่างแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เนี่ยถ้าเราสลับเป็น hyper จากล่าง8ดาวเฉยๆอ่ะมันใช้แบบโอ้โหอย่างเยอะนะครับ แล้วผมแบบฟาร์มไม่ไหวนะฮะขนนกไม่พอ ก็เลยอ่ะเดี๋ยวเราแบบสลับเป็น hyper เอาสลับเป็น ultra แล้วค่อยขึ้น hyper ตัวจุติมันจะได้ใช้น้อยลงนะครับอ่ะก็ส่วนกิวก็ตอนนี้ผมออกมาแล้วนะฮะโดนเตะอีกแล้ว <laughs> นะฮะยังจะโดนเตะอีกมีแต่คนเตะผมออกนะไม่รู้เป็นไรนะครับอ่ะโอเคนะครับก็น่าจะมีเท่านี้นะสำหรับวันที่3นะครับเดี๋ยวผมจะต่อเป็นวันที่4 5 6 7นะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้นะครับก็3วันผม ID ผมมาประมาณนี้นะไม่รู้ว่ามันเร็วหรือไม่เร็วก็ลองคอมเมนต์บอกแล้วกันนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
<laughs>